มาเรามาหยุดกันหน่อยแล้ว
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงและความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา จะทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ พร้อมกันหน่อยนะ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และก็รักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบทุกคนนั้น ชีวิตก็เหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนเราลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจให้ทุกคนนะครับ One two three หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียวหลายคนได้ไหม ขอดูมือสูงหน่อยแล้ว หยุด
ก็หยุดอยู่ที่เธออยากจะหยุดอยู่ตรงนี้ไม่อยากจะไปไหน
ครับ มีรับด้วย
ร้องเพลงเธออยู่กับฉันด้วยกันเรื่อยไป ทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะจ๊ะ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ หยุด อยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว Yeah. Baby, oh, yeah. Baby, I stop being love with you now today.
เดี๋ยว แปลว่าอะไร
เออ นั่นน่ะสิ Baby baby แปลว่า สำเนียงไม่ได้เลยนะเขาเนี่ย
อย่าเถอะอายเขานะ
<laughs> ครับครับครับ
ผ่านไป
ครับ
นะครับเราพูดภาษาไทยนี่แหละนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณดิวมากๆนะฮะที่มาสร้างความสนุกสนานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับ
สนุกจริงวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุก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 จริง
สนุกปะ
คือหัวเราะอะไรกัน
คือถ้าบอกว่ามาจากรถไฟฟ้าผมเชื่อมากนะเพราะว่าลุกทุกอย่างมันให้มาเลย
เออ นะ ใช่
นะครับดีนะเนี่ยไม่ใส่กางเกงมาตัวเดียว
อ้าวครับใครใส่กางเกงสองตัว
ถูกต้อง มุกผม
อ่าอ่าฮะ
แย่งเล่นได้ไงเนี่ย
อ่า
นะฮะ ทีนี้นะครับขอก่อนที่จะดิวจะไปอะไรนะ
เออใช่ใช่เมื่อกี้เขาบอกมาว่าข้างในข้างนอกสองตัวจริง
กางเกงในไอ้ตัวหนึ่ง
เออ
underwear นิดนึง
เออใช่ใช่ใช่
นะครับตอนนี้เนี่ยฮะน้องดิวนะครับก็มีผลงานนะครับนอกจากเพลงแล้วเนี่ยยังเป็นพิธีกรด้วย
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับรายการที่ชื่อว่าอะไรครับ
ครับ Star Club คลับสนุกของคน ถูกต้อง
อาทิตย์นี้มีใครมาครับ
อาทิตย์นี้นะแขกรับเชิญเป็นหนุ่มสุดหล่อนะครับผมซึ่งมี
สุดรอ
สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อนะซึ่งผลงานเพลงนะกลายเป็นซิงเกิลฮอตตอนนี้เลยเนี่ย
โอเค ใช่ ถูกต้อง
นะครับผมกับซิงเกิลที่ชื่อว่า
ใช่
<laughs>
เฮ้ย
อ๋อ
พูดเร็วพูดเร็วบอกไปเลยใคร
ได้ครับ
บอกไปเลย
ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าหนุ่มสุดหล่อคนนี้เป็นใครไม่รู้เหรอครับ
ใช่ ถูก ใช่
อ๋อกฎเหล็กที่ตั้งไว้แฟนคลับห้ามรู้
ถูกต้องเฮ้ยเร็วๆยืนเก๊กนานแล้วเนี่ย
โถที่เราพูดเนี่ยเร็ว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 
ยืนเก๊กนานแล้วเนี่ย
เข้าใจเลย
ใครครับใครครับใคร
ตรงนี้เลยครับพี่รุจเดอะสตาร์นะอย่าลืมนะครับผม้
โอ ดีนะเนี่ยยังไม่หักมุมเอาคนอื่นมาใช้ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยหนัก เครียดเลยนะ
ครับ
ขอบคุณน้องดิวด้วยนะครับที่มาสร้างความสนุกสนานนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณแฟนคลับดิวด้วยนะคร บ เราก็ยังเหลือเวลาอีกเพลงหนึ่ง
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
ผมลืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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  นะฮะก็ ต้องดิวนะครับก็เป็นคนที่สนุกสนานนะครับเฮฮาติงตองตลอดเวลาแบบนี้นะครับ เราสนุกสนานกันด้วยกันนะครับมันเป็นอะไรที่มีความสุขนะครับเวลาที่ชิวๆแบบนี้นะฮะทีนี้เนี่ยก่อนที่จะจากกันไปนะเรามีอีกเพลงหนึ่ง
ดี